ก็วันนี้นะครับผมนะครับ ผมกับมนุษย์ต่างดาวนะครับพร้อมมากนะครับ ผมนะ ให้ลองไปทุกราคาไปนะครับ ผมนะนะคุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้นะไอ้เกียนดาวนะ ก็ดีใจนะครับ วันนี้เป็นรายการใหญ่นะครับ บางคนที่ไม่รู้ว่าจัดที่ไหนเป็นงานฟรีนะครับ มวยเริ่มสี่โมงห้าโมงแหละสี่โมงครึ่งนะครับคู่แรกมีมวยสิบสามคู่ มีมวยสิบสามคู่นี่คู่เอก อาจารย์อนุรักษ์ต่อยย้อนยุคนะครับผมอาจารย์อนุรักษ์ต่อยแค่คู่ค้ำนะครับ นี่คู่เอก นะครับผมนะคู่เอกเลยมีเข็มขัดด้วยสุขได้ไหนเล่านะครับ ที่เสียสมานจัดให้นะครับ บางคนไปไม่ถูกผมจะบอกว่าเลยไปที่ไหนนะครับ ผมนะสำเพ็งสองนะครับผมแถวละกำลังมาพึกนะผมสำเพ็งสองแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยร้านสุขได้ไหนเล่านะครับ มีร้านอาหารซีฟู้ดอาหารจุ้มจิ๋มมีหมดทุกอย่างครับผมนะ
ครับ
ความพร้อมก็กี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฝากไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผม เอฟซี
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เป็นงานฟรีนะครับ ไปดูกันเยอะๆครับผม ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวก็รู้
อื ม